ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอินรีห้าประการนี้ห้าประการเป็นชไหนคือสุขขิน4ีทุกขินสีสมนสนมนัสสินสีโทมมนัสสินรีอุเปกขินสีดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพรามเหล่าใดเหล่าหนึง่งไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความดับคุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งอินสี่ห้าประการนี้ตามความเป็นจริงสมณะหรือพรามเหล่านั้นเราไม่นับว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะหรือว่า เป็นพรามในหมู่พรามเพราะท่านเหล่านั้นไม่กระทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์ของความเป็นสมณะหรือของความเป็นพรามด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพรามเหล่าใดเหล่าหนึง่ง รู้ชัดซึ่งความเกิดความดับคุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งอินรี่ห้าประการนี้ตามความเป็นจริงสมณะหรือพรามเหล่านั้นเรานับว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะและว่าเป็นพรามในหมู่พรามเพราะท่านเหล่านั้น กระทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์ของความเป็นสมณะหรือของความเป็นพรามด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่